Good morning ทุกคนสวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวมหาลัย top top ในอเมริกานะครับผมตอนนี้เคอยู่ที่ George Mason University นะครับอยู่ที่ Fairfax นะครับ Virginia ซึ่งอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลจากวอชิงตัน ดี ซี นะครับก็มหาลัยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมหาลัยที่ได้อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ จาก สี่พันเจ็ดร้อย มหาลัยทั่วอเมริกานะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่เดิมนะครับ พี่ๆทาง อี เอฟ แอล นะครับผม Education for Life นะครับก็อยากเข้ามหาลัยไหนก็ลองไปถามพี่ๆเขาได้นะครับ เพราะว่าพี่เขาให้บริการฟรีนะครับผมตอนนี้คนพาทัวร์รออยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆคนไทยอีกสองคนนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครงั้นแต่เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า This is Cassie อันนี้คนไทยนะครับสองคน พี่ปุยฝ้ายนะครับกับ
เออ
เติร์นอันนี้เรียนอะไรกันอยู่ครับ
เรียน เอ็ม บี เอ ค่ะ
เอ็ม บี เอ
เรียน linguistic
โซนแรกนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นทางขวามือจะเป็นร้านอาหารเลยนะครับ ก็เป็น International Cuisine นะครับ เมื่อกี้เขาพูดให้เคฟังนะครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับที่มหาลัยนี้นะครับ มันจะมี Unlimited Dining Plan นะครับ ก็คืออยากกินเท่าไหร่ก็กินได้นะครับ Unlimited ใช่ไหมครับ พี่รู้ไหมครับ ปกติกินเยอะไหมครับ
ที่นี่ไม่เยอะแต่ที่อื่นเยอะ
ลองนึกดูนะครับ ก็จะกินอย่างนี้ทุกๆวัน แล้วก็เป็น Unlimited เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ทุกมื้อเขาบอกว่าต้องระวังดีๆนะครับ เรื่องหุ่นนะครับ ไม่ได้อาจจะอ้วนได้นะครับ ต้องระวังไว้ ตอนนี้ทุกคนจะกำลังจะคิดนะครับว่าเคเอ่อกำลังมาโรงแรมนะครับ กลับมาที่โรงแรมหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยนะครับเคยเป็นโรงแรมเก่ามาก่อนนะครับ แล้วคราวนี้เขาก็ปรับมาให้เป็น dorm แทนนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของนักเรียนที่นี่นะครับ นี่เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูว่าห้องเป็นยังไง So big. แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับ private bathroom ตอนนี้อยู่ที่ Center of the Campus นะครับผมก็นี่จะเห็น George Mason อยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อโรงเรียนอ่ะ George Mason University ก็คนนี้แหละคือ George Mason นะครับ เหตุผลอะไรที่ทำไมต้องมหาลัยนี้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกนะครับ คือมหาลัยนี้อยู่ใกล้ๆวอชิงตันดีซีนะครับ เรื่องการเมืองเรื่อง political science เรื่องอะไรก็ตามเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มหาลัยนี้จะได้ผลประโยชน์โดยตรงนะครับ เพราะว่าอาจารย์ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในวอชิงตันดีซีนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ feel โดยตรงเลยของทางมหาลัยนะครับ ก็เลยทำให้มหาลัยนี้นี่แบบมีประสิทธิภาพมากใช่ไหมครับ คือทางมหาลัยเขาจะแบบพัฒนาตึกเรียนหรือว่าพัฒนาสิ่งใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นบ่อยๆ เรื่องแบบการ เสเสริมสร้างใช่ป่ะต่อเติม มหาลัยนะครับ นึกคำไม่ออกเป็นการแบบต่อเติมมหาลัยมีการแบบ construction all the time นะครับ เวลามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมานะครับ ก็มหาลัยนี้ก็จะเอาเข้ามาในมหาลัยเลยนะครับ แล้วก็เขาพูดว่าที่เนี่ยดังเรื่อง business แล้วก็แล้วก็ดังเรื่อง engineering นะครับ ถ้าเรื่องของ cyber security นะครับ ที่นี่ได้ที่ เจ็ด ของอเมริกาเลยนะครับ เราเข้าไปดูในห้องสมุดกันเลยไป ในส่วนของโซนนี้นะครับ เขาพูดว่าถ้ามี ไอ ดี ของนักเรียนนะครับ George Mason นะครับเขาแค่ติดแล้วก็หยิบคอมไปใช้ได้เลยนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องสมุดนะครับ เราก็มาพูดอะไรกันก่อนดีกว่า ก็อยากจะพูดว่ามหาลัยนี้ก็เป็นมหาลัยที่ปลอดภัยอันดับ สิบสอง นะครับ ในมหาลัยในอเมริกานะก็คือเป็นมหาลัยที่ปลอดภัยมากๆ ทุกคนก็รู้นะครับว่าวอชิงตันดีซีเนี่ยมันเป็น capital ของอเมริกานะครับ เป็นที่ที่แบบ President Trump เขาอยู่นะครับ ก็คือที่ White House ใช่ไหมครับ เขาก็เลยแบบมีการรักษาความปลอดภัยสูงมากนะครับ แล้วก็มีตำรวจเยอะ ที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆพวก White House อะไรเงี้ย ก็เลยมีความปลอดภัยระดับ เยี่ยมนะครับ ก็เป็นมหาลัยที่ปลอดภัยมากๆนะครับ ในโซนนี้นะครับก็จะเป็นที่เรียกว่า Spirit Row นะครับผมอาจจะมีแบบ bench เป็นแบบเก้าอี้นั่งเยอะมากๆเลยครับแล้วก็จะมีแบบดีไซน์ที่ต่างกันนะครับเนี่ยเห็นป่ะ Organization กับคลับที่นี่นะครับมีทั้งหมดเกิน สามร้อยห้าสิบ อันเลยนะครับ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็อยากมาแบบ paint มาออกดีไซน์แบบ bench ที่นี่นะครับผมเขาก็จะเอาชื่อ organization ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ อันมาใส่หมวกไว้นะครับ แล้วก็เหมือนคนคนคนเป็น raffle อะครับ แล้วก็หยิบออกมาปุ๊บ ถ้าเป็น organization ของตัวเองนะครับ เป็นชื่อตัวเองก็จะได้มีโอกาสมา paint ของปีนั้นนะครับผมเขาก็เลยแบบจะแบบตั้งใจกันทำมากๆ อย่างเช่นอันนี้นะครับผม เห็นไหม แล้วก็สำหรับคนที่สงสัยนะครับ เห็นคนถามมานะครับคลิปเก่าๆนะครับว่าที่นี่มี major อะไรบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะครับเคก็เลยจะบอกว่าที่ จี เอ็ม ยู นะครับมี major รวมทั้งแบบ graduate student รวมทั้ง undergrad รวมทั้ง doctor นะครับมีทั้งหมด สองร้อยสิบ major นะครับก็ถือว่าเป็นมหาลัยที่ใหญ่มากๆนะครับอ๋อเออแล้วก็มันจะมีอีก major หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากจำไม่ได้นะครับว่าเรียกว่าอะไรเคยใครเคยเห็นไหมแบบในหนังกัปตันอเมริกันที่มานั่งกันแล้วเป็นแบบ leader ของแต่ละประเทศทั่วโลกมาคุยกันแล้วก็แบบประชุมกันหาสาเหตุว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วต้องแก้ไขยังไงที่นี่ก็จะมีมีวิชานั้นนะครับตั้งแต่เป็น major เลยนะครับของปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลยนะครับอาจารย์ก็จะเป็นคนที่ work ใน field นั้นจริงๆในวอชิงตันดีซีมาสอนเป็น professor นะครับมันจะเป็น major ที่แบบไม่ได้ offer ที่มหาลัยตามอเมริกาทั่วไปนะครับแต่มหาลัยนี้ก็เป็นหนึ่งในมหาลัยน้อยๆนะครับที่มี major นั้นนะครับผมไปเราไปดูต่อ Mix Building นี้นะครับก็จะอยู่ติดกับ Library นะครับติดกับห้องสมุด ซึ่ง Mix นี่ M I X stand for ไอ้นี่นะครับ Mason Innovation
Exchange.
Exchange นะครับผม ข้างในนี้จะมีอะไรบ้างครับพี่
มีปริ้น ทรี ดี มีสมุด แล้วก็มี วี อาร์ ให้เล่นฟรี
ที่เห็นข้างหลังนะครับ เป็นเหมือน robot arm ครับที่แบบตอนนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังมาเขากำลังแบบซื้อมาแล้วก็ใส่โปรแกรมเข้าไปนะครับเขากำลังแบบ working on it กำลังโปรโมทขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นเหมือนเทคโนโลยีใหม่มากๆนะครับ อย่างที่เขาพูดเลยแบบคอนเซปต์เขา innovation นะครับ กลมๆที่เห็นเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นที่ดูดาวนะครับสำหรับ low light ที่ใหญ่อันดับสองนะครับผมอันดับหนึ่งก็คือที่ NASA เลยนะครับ นี่เรากำลังไปฟิตเนสนะครับผมฟิตเนสที่นี่มีทั้งหมด สาม ที่นะครับผมก็จะมีอันนี้ยังไม่ใช่อันที่ใหญ่สุดแต่มี swimming pool ข้างในเคยมาใช้ไหมครับ
เคยครั้งหนึ่งค่ะ
เคยครั้งหนึ่ง <laughs> เคยมาใช้ไหมครับ แล้วประเด็นคือฟิตเนสที่นี่นะครับมันรวมกับ tuition รวมกับค่าเทอมไปแล้วนะครับ ก็คือนักเรียนที่นี่ใช้ฟรีนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เป็น Olympic site นะครับ แล้วก็บางครั้งแบบนักกีฬาโอลิมปิกจริง ๆ ที่อยู่แถวนี้ก็มาใช้ซ้อมเหมือนกันนะครับ จะมีสอง swimming pool นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบให้คนนะธรรมดามาเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องที่แบบมี classroom นะครับซุมบ้าหรือการเต้นหรืออะไรก็ตามจะอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็น Shuttle Bus นะครับของ Mason University นะครับ ก็ต้องมี Student ไอ ดี เท่านั้นใช่ไหมครับ ถึงจะ
ใช่ใช่
แล้วก็ฟรีสำหรับ all student นะครับ แล้วก็พวกคนที่ทำงานที่นี่คนนี้ ถ้าคนอื่นก็ไม่ฟรีนะครับผม
ใช่พิเศษค่ะ
แล้วก็ขึ้นไม่ได้ด้วยต้องมีบัตรนักเรียนนะครับ ถึงขึ้นได้ ตอนนี้เรามาที่ไหนเราก็ไม่รู้เห็นเขาเดินหนีกันไปละพาเราไปดูเลย หลายคนอาจจะเห็นตัวนี้เยอะนะครับผมจะเป็นตัวแมสคอตนะครับแมสคอตของมหาลัยนี้นะครับ Patriot นะครับ อันนี้เป็น mail room นะครับ โอ้โห มีแสงด้วย No, just kidding, just kidding. <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ dining hall นะครับ เรียกว่า South Side โอเค สั่งมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแซนด์วิชนะครับ ที่นี่จะเป็นแบบ all you can eat นะครับผมก็เข้ามาปุ๊บกินเท่าไหร่ก็ได้เลย แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ มีหลากหลายอย่างมาก มีทั้งแบบแซนด์วิช แล้วก็มีอาหาร international มีพิซซ่า มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ และที่เคสั่งมาจะเป็นแซนด์วิชที่เขาทำให้ทำแบบ fresh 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 เลยนะครับ มาเรามาชิมกันเลย ถ้าใครดูอยู่ตอนกลางคืนนะครับ ก็ช่วยไม่ได้
Oh no!
นี่เราอยู่ที่ Bookstore นะครับ ก็จะขายพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เห็นข้างหลังก็จะเป็นพวก University Gear นะครับ ที่อเมริกานี่คนที่แบบมามหาลัยใครอยู่มหาลัยไหนก็จะภูมิใจในการเป็นนักเรียนของที่นั่นนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีสังเกตได้ว่าข้างหลังที่นี่ก็จะมีเกียร์ของมหาลัยเต็มไปหมด ตั้งแต่หมวกสเวเตอร์ T-shirt อะไรทุกอย่างนะครับผมก็น่าจะอุดหนุนอีก ก็เหมือนเคยนะครับ เดี๋ยวรอดูไปหลังคลิปก่อนว่าจะมีอะไรมาแจกแต่มีแน่นอนครับ พวก giveaway สามสี่อย่างแต่รอดูแป๊บหนึ่งดาเคหาก่อน นี่ตอนนี้ขึ้นมารถกอล์ฟใหม่อีกรอบแล้วนะครับ ซื้อของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะแจกอะไรบ้างนะครับผมเออแล้วก็เมื่อกี้คือเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าคนที่เป็นนักเรียนของที่นี่ก็จะได้เข้าพิพิธภัณฑ์ต่างๆของ วอชิงตันดีซีฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ White House หรือว่า Pentagon นะครับ หรือว่า World Bank หรือว่า NASA นะครับ ใครเป็น student ของที่นี่เข้าฟรีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เขาบอกมาว่าสถิติที่นี่นะครับวอชิงตันดีซีเป็นที่หนึ่งนะครับ เมืองที่น่าอยู่ที่สุดสำหรับ young adult นะครับสำหรับคนที่เป็นแบบวัยรุ่นเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ ที่นี่จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดนะครับ ก็ ไม่ไม่แปลกใจนะครับ เพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องเศรษฐกิจด้วยเรื่องทุกอย่างด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆอ่าตอนนี้เราก็กลับมาที่ตึก Into แล้วนะครับผมนี่เป็นของ Giveaway นะครับของครั้งนี้นะครับผมอย่างแรกนะครับก็เป็นเจ้าตัวเนี่ยครับเป็นตัวแมสคอตของมหาลัยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม <laughs> สี่อันนะครับผมนี่จะมีทั้งหมด สี่ อันนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อยืดนะครับของ George Mason University นะครับ จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็น flag นะครับผมจะเป็นธงอย่างเงี้ยเขียนว่า George Mason University นะครับผมนี่ สี่รางวัลนะครับคือคือจะให้เป็นอย่างนี้นะครับเซตแบบนี้หนึ่งอันและอีกรางวัลหนึ่งจะเป็นรางวัลใหญ่ก็คือได้เสื้อมัสคอตแล้วก็ ธงด้วยนะครับเป็นสามอย่างเลย นะครับผมทั้งหมดสี่รางวัลนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับอยากอยากร่วมกิจกรรมอะไรสนุกสนุกง่ายๆนะครับก็แค่ตอบคำถามง่ายๆนะครับก็คือแบบชอบอะไรในมหาลัยที่นี่นะครับ George Mason University นะครับลองคอมเมนต์ข้างล่างดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวเคมาอ่านแล้วก็จะแจกรางวัลเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาประกาศภายในแบบคลิปหน้าหรืออีกสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ลืมแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็กลับมาที่นี่ Into มานั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับกำลังจะไปย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับที่อาร์ลิงตันนะครับของ George Mason University เนี่ยแหละแต่จะเป็นแบบอยู่ใกล้วอชิงตันดีซีนะครับประมาณแค่สิบนาทีถึงนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูจนจบคลิปก็ได้แล้วก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าชอบอะไรแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันไป ถึงแล้วนะครับอีก campus หนึ่งที่ George Mason University Arlington นะครับผมก็ที่นี่จะเป็นที่ที่แบบอยู่ใกล้ๆวอชิงตันดีซีอย่างที่บอกไปนะครับประมาณ สิบ นาทีนะครับจากวอชิงตันดีซีใกล้นิดเดียวซึ่งอยู่ห่างกับอีก campus หนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับก็คนที่เรียนด็อกเตอร์นะครับแล้วก็เรียนปริญญาโทนะครับเขาก็จะมาเรียนที่นี่นกอินทรีตัวนี้นะครับดูตัวนี้นะครับเคยอยู่ที่ Harvard นะครับผมเพราะว่ามหาลัยเนี้ยเป็น top ห้าสิบนะครับหนึ่งในมหาลัยที่ดีที่สุดในเรื่องของ law school นะครับติด top ห้าสิบนะครับด้วย location ที่ใกล้วอชิงตันดีซีนะครับเป็นไงล่ะมาเรามารูปกันหน่อยเพื่อมีเลข อันนี้เราเดินไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ เวลา สิบ โมงถึง ห้า โมงเย็นนะครับ ที่โรงแรมโนโวเทลแบงคอกเพลินจิตสุขุมวิทนะครับ ทาง พี พี อี เอฟ แอล นะครับ ก็จะจัดงานที่เรียกว่า Study USA by อี เอฟ แอล นะครับ จะเป็นงานที่แบบเป็นงานมหกรรมเรียนต่อต่างประเทศที่อเมริกานะครับ ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนะครับ ก็จะมีมหาลัยต่างๆ ระดับ top ๆทั่วอเมริกามาที่งานนี้นะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลแล้วก็อยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็ถามไปได้เลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถไปได้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบก็อย่าลืมนะครับ สามารถเล่นเกมสนุกๆแบบเอาของรางวัลง่ายๆ ก็แค่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมส่วนรายละเอียดเรื่องงาน Study by USA ก็จะทิ้งข้อมูลไว้ข้างล่างนี้อีกทีนึงนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Now go to work, bitch.